ที่บ้านผมไม่ได้เสียค่าไฟครับ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ใช้แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ครับ ที่คนข้างบ้านให้มาครับ แล้วก็จากหัวกบครับ อยากได้โซลาร์เซลล์ไปติดที่บ้านครับ
ทีมงานบอกผมว่าในจำนวนเด็กที่เราเคยพบเจอบนเวทีเนี่ยนี่คือหนึ่งเด็กที่เก่งที่สุด
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สวยงาม โอ้โห
ที่บ้านผมไม่ได้เสียค่าไฟครับ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ น้ำก็ใช้น้ำบาดาล ผมก็คิดว่ามันลำบากครับ แต่ก็ลำบากจนชินแล้วครับ ครอบครัวของผมอยู่กันสี่คนครับ มีพ่อ มีแม่ มีผมแล้วก็มีพี่ครับ รายได้จากบ้านผมมาจากสองทางหลักๆครับ ก็คือทำสวนของตัวเองแล้วก็รับจ้างครับ ก็มียางพาราแล้วก็เช่าที่ปลูกมันครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ไปอยู่ที่ของเถ้าแก่ค่ะ ไปรับจ้างกรีดยางให้เขา ทีนี้ก็เลยชวนครอบครัวมาอยู่ที่ของตัวเอง เพราะว่าที่ของตัวเองก็มีสวนยางก็อยากจะมาดูแลแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ สวนยางของตัวเองก็ยางมันต้นเล็กค่ะ ผลผลิตมันได้น้อยค่ะ ปลูกมันก็ผลผลิตมันไม่ดีค่ะ ราคามันก็ตกต่ำ ก็ต้องได้ไปหารับจ้างอย่างอื่นเสริมค่ะ ค่าใช้จ่ายในบ้านก็จะมีงวดรถแหละค่ะ แล้วก็ซื้อน้ำมันมาเติมเครื่องปั่นไฟเวลาลูกต้องรีดผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านผมมีเตารีดแล้วก็พัดลมครับ ส่วนมากก็ได้ใช้แค่เตารีดครับ พัดลมไม่ค่อยได้ใช้ครับ ใช้แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ครับ ที่คนข้างบ้านให้มาครับ แล้วก็จากหัวกบครับ
ตอนที่ย้ายมานี่ต้องปรับตัวเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การนอน ก็สงสารลูกค่ะ
ก็อยากมีงานทำครับ แล้วก็อยากได้ตังค์มาเลี้ยงดูพ่อกับแม่ แล้วก็อยากให้พ่อกับแม่มีบ้านที่ดีกว่านี้ครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ นนทศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นกล้า อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ
โอ
อืม
้
ต้นกล้าเก่งมากเลยลูกสุดยอดมาก
ครับ
แสงสว่างในบ้านมีกี่จุดลูก ต้นกล้า
มีจุดเดียวครับ มีแค่หน้าบ้านครับ
อ้อ
ไฟฉายอันนี้เราก็ต้องใช้ใช้ไฟไหมหรือว่าใช้เป็นโซลาร์เซลล์
ใช้ไฟครับ ไปชาร์จอยู่ที่บ้านคนรู้จักครับ
อืม
อ๋อ แล้ว ตอนนี้รายได้จากครอบครัวนี้มาจากทางไหนบ้างลูก
มาจากทาง พ่อกับแม่ แล้วก็ตังที่ผมไปแข่งตะกร้อมาครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะไปไปแข่งตะกร้อ
แต่ก็
ตะกร้อ ตะกร้อ
มันจะได้ตังค์ยังไงลูก
สมมติว่าไปแข่งได้ชนะเลิศ สี่พัน แล้วก็ครูจะให้แบ่งคนละพันครับ
อ๋
อ๋อ
อืม
โอเค
อ
อืม อืม
ได้แข่งบ่อยไหมลูก
ก็นานๆทีเขาจัดครับ
แล้วที่ไปแข่งมารางวัลไหนภูมิใจที่สุดลูก
ชิงถ้วยพระราชทานที่บัวใหญ่ครับ
ได้ที่
ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้โห
อื ม
ครับ
แล้วตัวหนูเองวางเป้าหมายในอนาคตของตัวเองไว้ยังไงลูก
ก็อยากเป็นทีมชาติครับ
อืม
อยากได้ตังค์มาเลี้ยงพ่อกับแม่ครับ
อ่า
อืม สุดท้ายก็เพื่อครอบครัวเนาะ
ครับ
อ่ะ
วันนี้นะโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะต้นกล้า
แล้วความฝันที่มาวันนี้อยากได้อะไรกลับไปลูก
อยากได้โซลาร์เซลล์ไปติดที่บ้านครับ
อ่า
โอเค อ่ะ งั้นเต็มที่นะ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ค่ะพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ
ต้นกล้าสวัสดีลูก
ครับ
ดีใจที่ต้นกล้ามารายการนะครับท่านผู้การครับ เราเห็นเด็กตะกร้อหลายคนบนเวทีซูเปอร์เทนนะครับ ทีมงานบอกผมว่าในจำนวนเด็กที่เราเคยพบเจอบนเวทีเนี่ยนี่คือหนึ่งเด็กที่เก่งที่สุด มีคลิปยืนยันครับ
เฮ้ย
ตัวเล็กกับคนโตอ่ะ
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ โอ้โหนั่นเล่นกับตัวใหญ่เลยนะ
เล่นกับคนโตอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
ไวไว
เออเล่นคนเดียวใช่ไหม <laughs> โอ้เก่งมาก โอ้ยเอ้ยเจ๋งว่า
หยอดครับ
โอ้โหหยอด
โอ้ยโอ้ย โอ้ โห
ท่านผู้การครับแต่นัดนี้แพ้นะครับแพ้ฟาวครับ
เพราะอะไรคะ
เออเล่นตะกร้อคู่ใช่ไหมครับแต่เขาเล่นคนเดียวกรรมการบอกว่าไม่ได้อันนี้ผิดกฎ
ไม่ได้อ่า
ใช่ไหมลูกโดนปรับแพ้ฟาว
ครับ
เอ้าเอ้าแก้หน่อยแก้หน่อยไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นะเออพี่ที่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เล่นกับเราอายุประมาณเท่าไหร่
พี่ๆเขาสิบห้าครับ
สิบห้าแล้วเรา
สิบสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดขวบแล้วผลเป็นไงลูก
โอ้
ชนะครับ
ท่านผู้การครับชมความสามารถของต้นกล้าบนเวทีซูเปอร์เทนนะครับโจทย์มาครับ
อ่า เกี่ยวกับความแม่นนะ
ต้องแบบ เดาะเหมือนเดาะข้ามเดาะลอดอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่า ดอกข้ามอ่า ผ่านอุปสรรค
อ่าโอ้โห
<laughs> มันยากตรงนี้
โอ้โหอันนี้หลาย หลายด่านเหลือเกิน
อ่า
ท่านผู้การครับ นี่คือโจทย์ที่ยากมากต้นกล้าถือไม้ไปดอกตะกร้ออยู่กับที่ก่อนพี่ซุปอธิบายกติกาลูก ท่านผู้การครับเขาต้องผ่านภารกิจต่างๆแล้วก็มายืนบนแท่นม้าหินนี้แล้วก็ส่งตะกร้อจู่โจมที่เป้ากระดาษให้ทะลุไปโดนเป้าด้านหลังเพื่อลูกโป่งแตกครับ
นิ่งๆ ลูกโป่ง โอ้โห สุดยอด
ครับ
ยากมาก
ไม่เห็นด้วยนั่นน่ะ
ให้โอกาสน้องกี่ครั้งดี
สาม
อ่าสามครั้งเวลารวมเท่าไหร่ดีต้องมีเวลามาครอบด้วยเท่าไหร่ดีครับ
โอ้มีเวลาด้วยเหรอ
หนึ่งนาที
เยอะไปครับ
ห้าสิบค่ะ
ขอสี่สิบห้าวิครับ
โอ้
ต้นกล้าลูกสี่สิบห้าวิโอกาสสามครั้ง
สี่ห้าวิ
ต้นกล้าพร้อมนะลูก โอกาสครั้งที่หนึ่ง ไปครับ
เก่งมาก
โหนิ่งมาก
ไปเลยโป้
ดูง่ายมากเลยอ่ะ
เออ โอเค
สวยงาม
เก่งมาก
เวลาเหลือเยอะมากเลยลูก
เรื่อยๆนั่นนะมีรอ
อันนี้แหละโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหสวยงามโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันดูง่ายอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห เหลือเชื่อนะ
โอ้โห
เหลือเชื่อ เวลาเหลือสิบหกวิอ่ะ
โอ้โหเก่งจริงๆ
โอ้โห
ดังนั้นโจทย์ต่อไปคือโจทย์ที่ยากมากทีมงานครับขอโจทย์ยากที่สุดครับ
นี่ยากมียากที่สุดอีก
ท่านผู้การครับโจทย์เป็นแบบนี้ครับจะมีคนขว้างลูกตะกร้อใส่น้อง ลูกแรก ถ้าใช้เท้าขวารับ ลูกที่สองต้องใช้เท้าซ้ายรับ สลับกันต้องรับทั้งสองข้าง เมื่อเดาะตะกร้อได้แล้วมีเวลาจำกัดครับต้องนำตะกร้อลงในถังให้ได้ทีละลูก
อืม
ตามเวลาที่รายการควบคุมแล้วก็เตรียมไว้ให้จังหวะเป็นแบบนี้ครับทีมงานครับขอสัญญาณครับ
Three, two, one, go!
ขว้างลูกตะกร้อครับ ครบห้าวิขว้างลูกต่อไปครับ ขว้างลูกต่อไปครับ คือให้ขว้างลูกต่อไปเพราะอะไรครับเมื่อ ลูกตะกร้อลงถังครบสองใบแล้วเนี่ยจังหวะต่อไปคือน้องต้อง เลี้ยงเดาะตะกร้อไปเรื่อยๆแล้วหาจังหวะโจมตีให้โดนลังครับ
อืม
ทีนี้จะต้องมีคนขว้างตะกร้อใส่เราด้วยความแรงกรรมการมีสามท่านเนี่ยอยากเลือกใครมาทำหน้าที่ขว้าง
พี่หอยครับ
อ่ะฮะ
เหตุผลที่เลือกพี่หอยมีไหมลูก
พี่หอยเชียร์แมนยูครับ
เฮ้ย
และเรา
เชียร์ลิเวอร์พูลครับเชียร์ลิเวอร์พูลครับเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
เอ๊ะพี่จำไม่ได้พอดีว่าปีที่แล้วไม่ได้ดูไม่ได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกเลยใครได้แชมป์นะครับปีที่แล้ว
ลิเวอร์พูลครับ
แล้วทีมพี่หอยเขาอยู่อันดับเท่าไหร่ลูก
เกือบตกชั้นครับ
อ๋อเขาเขาคงหมายความว่าอยู่ อยู่ข้างล่าง
ไม่ ไม่เกือบสิบห้า
จบเท่าไหร่พี่
สิบห้า
จบสิบห้าโอเค
เออ
โอเคเราอยากจะปะทะพี่หอย
ครับ
หน่อยครับน้องอยากเชิญแมนยูมาเจอลิเวอร์พูลหน่อยครับ
เอ้ ยก็ต้องสักหน่อยสิครับ
เชิญครับ พี่ขว้างตะกร้อมา
ครับ
ขว้างใส่เลยครับมาครับ อ่า
โอ้ย
อ๋อ โอ
เฮ้
้
ความยากคือเท้าขวาเท้าซ้ายเขาถนัดไม่เท่ากันขวาเนี่ยถนัดเต็มที่ใช่ไหมลูกถ้าขวาร้อยซ้ายเท่าไหร่
ยขนาด
ประมาณสี่สิบครับ
นี่นะครับนี่คือความยากเขาครับ
ครับ
โจทย์คือต้องใช้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวารับนะลูกพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
โอกาสสามครั้งเช่นกันครับประจำที่ลูก เตรียมตัว สัญญาณมาครับ
Three, two, one, go!
ได้แล้วครับ
ยอด
เอาซ้ายครับดีลูก
เย
ต่อไปต้องโดน้หลังนะครับ ตรงนี้ไม่จับเวลาครับ
ฟาดเลย
ไอ้นี่ต่ำไปหน่อยครับ ต่ำไปหน่อยลูกต่ำไปหน่อยครับ โอกาสครั้งที่สองนะครับ สัญญาณมาครับ
Three, two, one, go!
เท้าขวาครับ เท้าซ้ายครับ เอาละครับ
ยอด
เป้าหมายต่อไปคือกล่องครับลังนี้รออยู่นะครับ
ไม่ต้องรีบนะลูกไม่ต้องรีบไม่มีเวลากำหนดไม่ต้องรีบ และ
ไอ้โดนเสาครับ
โอ้โห
แม่นจนเส้นเสาอะ
อย่างแม่นน่ะ
โอกาสครั้งสุดท้ายนะครับ สัญญาณมาครับ
Three, two, one, go!
ขวาครับ ซ้ายครับ
โอ้โหยังได้อยู่อ่ะ
อุ้ยสวยลูก
เฮ้ยสายด้วย
ไม่จับเวลานะลูก
รับสายด้วยใจเย็น
สบายๆนะครับ
เข้าแล้ว
สบายสบาย
ได้
โอ้โห เด็กคนนี้เป็นไม่ได้ครับน้องต้นกล้าครับ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากครับนี่คือมิตรภาพแห่งแมนยูและลิเวอร์พูลครับ ท่านผู้การครับได้รู้จักกับน้องต้นกล้าทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้นกล้าถ้าหนูตั้งใจฝึกอันนี้ไปเรื่อยๆนะ ทำให้มันมันสุดยอดของเราไปเลยตอนนี้ทักษะหนูมันดีมากๆเมื่อกี้คุยกับพี่โก้พี่โก้บอกว่าอยากบอกหนูว่าฝึกเท้าซ้ายซะให้มันแม่นยำไปเลยตอนนี้เท้าซ้ายหนู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
เอาให้มันร้อยเท่าเท้าขวาให้ได้ เอาให้ไม่มีจุดอ่อนเหลือเลยลูกนะคะเพราะสิ่งที่หนูมีอยู่ในตัวไม่ใช่แค่ความสามารถนะความดีของหนูมันก็ทำให้หนูสว่างสองสิ่งนี้ลูกมันจะนำพาให้หนูไปประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่หนูต้องการพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้ขอให้หนูได้ติดทีมชาติอย่างที่หนูตั้งใจนะลูกนะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาต้นกล้ามาซูเปอร์เทนก็คือว่าเขาอยากใช้ความสามารถของเขาเนี่ยแลกกับงบประมาณในการไปซื้อโซลาร์เซลล์เพื่อสร้างแสงสว่างแล้วก็ไฟฟ้าให้ที่บ้านครับทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ครับ
ต้นกล้าลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งของต้นกล้าให้พี่ๆโคโดโมะทราบพี่ๆเขาฝากส่งกำลังใจถึงต้นกล้าด้วยนะลูกนะเรื่องงบประมาณในการไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ปัญหาลูกพี่ๆโคโดโมะยินดีมากครับแล้วก็คุยกับคุณแม่คุณพ่อแล้วงบประมาณในการทำสิ่งนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทลูกพี่ๆโคโดโมะขอมอบให้กับลูกครับ
ครับ
และยังมีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยอีก สี่พัน บาทลูกรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆโคโดโมะ สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โคโดโมะครับ
ครับ
ต้นกล้าลูกและมีสิ่งพิเศษมากเตรียมมอบให้ลูกครับหันไปมองด้านนี้ลูกทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้น้องต้นกล้าจากพี่ๆโคโดโมะครับ ต้นกล้าครับหันมามองได้แล้วลูก และเข้ามาดูใกล้ๆเลยลูก ต้นกล้าครับนี่คือผลิตภัณฑ์โคโดโมะคิดชุดใหญ่ลายดาบพิฆาตอสูรมีทั้งแชมพูสบู่เหลวไว้อาบน้ำและสระผมแปรงพร้อมยาสีฟันไว้ดูแลช่องปากเพื่อพิฆาตอสูรเชื้อโรคเพื่อให้น้องต้นกล้านะครับมีสุขอนามัยที่ดีทั้งร่างกายเลยนะครับมอบให้ลูกทั้งหมดนี้จากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะครับ
ครับ
ต้นกล้าลูกเรามีเหรียญซูเปอร์เทนทำขึ้นเพื่อมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นต้นกล้าแห่งวงการตะกร้อไทยนะลูกขอให้ลูกเดินบนเส้นทางสายตะกร้อที่ลูกรักและก็มีความสุขนะครับด้านหลังเนี่ยมีชื่อของต้นกล้าด้วยเหรียญซูเปอร์เทนเหรียญนี้มอบให้ลูกนะครับ
ครับ ครับ
ต้นกล้าบอกพี่ๆทีมงานซูเปอร์เทนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะลูก
อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติครับ
ต้นกล้าดูจอนี้สิลูก พี่ๆเขาจินตนาการว่าต้นกล้าจะเติบโตขึ้น่เป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยลูก
นี ไอ้ยะ
เป็นหนึ่งความฝันที่เชื่อว่าจะเป็นจริงในอนาคตนะครับต้นกล้าลูกรู้สึกยังไงกับตัวเองและอยากบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็อยากบอกความรู้สึกให้กับแม่ครับ ผมทำได้แล้วนะครับ โตขึ้นผมจะเป็นทีมชาติ และหาตังค์เลี้ยงพ่อกับแม่ให้ได้ครับ ครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วแห่งวงการตะกร้อไทยนะครับน้องต้นกล้าครับ ขอบคุณที่มารายการนะลูกเชิญค่ะลูก โชคดีนะลูก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หลังจากที่น้องต้นกล้าคว้าความฝันบนเวทีได้สำเร็จก็ถึงเวลาแล้วครับที่พี่ๆจะนำโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพเดินทางมาติดตั้งให้กับครอบครัวของน้องต้นกล้าถึงที่บ้าน ซึ่งวันนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งวันในชีวิตที่น้องต้นกล้าจะมีความสุขและความภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นผ่านความสามารถที่เขารัก รายการซุปเปอร์เทนขอแสดงความยินดีกับน้องต้นกล้าด้วยนะครับ
ขอขอบคุณพี่ๆครูโดโมมากๆครับ ที่ให้เงินสนับสนุนผมมาซื้อโซลาร์เซลล์ครับ บ้านผมมีไฟฟ้าใช้แล้วครับ ผมจะได้ไม่ร้อนครับ ผมจะได้อยู่สบายกับพ่อกับแม่แล้วก็พี่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ซุปเปอร์เท็นอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ